สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้านี้ก็จะเป็นเช้าที่บ่าวเคนจะต้องเดินทางแล้ว เช้าเราจะเดินทาง กลับบ้านพี่น้อง นี่ พาพี่น้องไปหาน้องอิ๋วนำพี่น้องหลายคนก็ขึ้นฮอดน้องอิ๋วแล้ว ออกเดินทางเช้านี้ครับแต่ตอนเช้านี้จะพา มาเก็บผักก่อน
เก็บของฝากของต้อนก่อนจ้ะ
เก็บของฝากของต้อน
ผู้เฒ่า
เมื่อฝาก ผู้เฒ่าทางบ้านนี่พี่น้อง
นั่น นั่นก็คือผักน้ำ
เก็บผักหนาม เก็บยอดผักหนามดอกผักหนามพี่น้อง
ป๊าด บ่เคน
งามขนาดเลย
เต็มเลย
อู้สาวติ๊กนู่นช่อนู่นสามสี่ ดอก
จ้า
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง
เอาทั้งยอดเอาทั้งดอกลุย
จ้าเดี๋ยวเราจะช่วยกันเก็บ
โอ้ยพี่พี่พี่
เดี๋ยวสาวติ๊กเก็บฝั่งนี้ด้วยจ้า
จ้า
ฝั่ง ติ๊กมีแต่ ยอดเดี๋ยวเคนที่พาไปเก็บดอกสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้า ได้ฟ้าได้ฝน อู้ยอดเต็มเลยสติ๊ก
อันนี้เอายอดนี้แหละบ่เคน
นี่พี่น้อง
ดอกยันพี่เนยันบ้านเฮากินบ่เป็นก็บ่จักผู้เฒ่า
นี่ดิ มีแต่ยอดอวบๆยอดผักหนาม ดอก ดอกผักหนามพี่น้องสวยๆสวยมากเลย
สวยอีหลี วัวมากิน
คุณอ่ะ
วัวมากิน
อืมเดี๋ยวมาเคนกลับทางดีกว่า ย้อนแสง <laughs> บรรยากาศยามเช้าอ่อนๆพี่น้องนี่เด้ บึงดอกผักหนาม สูงอีกต่างหากพี่น้อง นี่ครับ เด็ดเอาเลย
มื้อนี้เฮาได้หยังเมื่อบ้านเนี่ยบอกเคนบอกพี่น้องเนี่ยดู
ให้พวกกินพาพี่น้องเก็บยอดนี่ก่อน ฟังเสียง อือหือ ปั๊วเลยพี่น้องนี่ ของที่เราได้กลับบ้านก็ มีหลายอย่างอยู่พี่น้องมีเห็ด เห็ดปวกเห็ดโคน ที่หาเก็บไว้แล้วก็แช่ช่องฟิตไว้พี่น้องพี่น้องที่ถามหามาแต่ไส เก็บแช่ช่องฟิตไว้ มีหมาก เก็บหมากเมื่อต้นผู้เฒ่า
หมากหมากกินหมากเคี้ยว
หมากปูนพี่น้อง หมากเคี้ยวหันเด้อหมากเป็นหน่วยๆเมื่อต้นผู้เฒ่าอยู่บ้าน
มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้แหนงที่ฮักต้มไว้อะจ้ะ
หน่อไม้เขาก็ได้ไปหลายอยู่พี่น้อง
อุ้ยหลายทั้งแหนงทั้งหน่อ ต้มไว้
เก็บ
ไปฝากน้องอิ๋วแน่ไปนครพนมแน่ แวะน้องอิ๋วก่อนจ้ะไปศรีสะเกษก่อน พี่น้องอยู่ศรีสะเกษ อยู่ใกล้มามาหาสติ๊กเนี่ยเด้อจ้า
<laughs> ครั้งแรก ไปเที่ยวศรีสะเกษนำเมืองบ่เคยไปอยู่ไปถึกอยู่บ่สติ๊ก
มาแวะ ฮะ
บ่เคนจะไปถึกอยู่บ
บ่ถือ่ก็โทรถามพี่น้องเอาผู้ใดอยู่ศรีสะเกษบอกทางบอกเคนแน่
<laughs>
ไปอำเภอเมืองจันทร์ บ้านภูมิ
ช่อนี่ พี่น้อง งามขนาดเลย ที่เพิ่นดอกเพิ่นแก่เพิ่นจะเป็นแบบนี้ได้พี่น้องนี่เด้ นี่ครับ ดอกเพิ่นแก่เลย เป็นแบบนี้ ยังไม่แก่ที่ <laughs> แต่อีกมาแล้วแหม
หน้าสดยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ยังเศร้าอยู่เลยพี่น้องแจ้งแล้วก็มาเลย
หน้าสดก็งามเนาะงามคือเก่าจ้า
เพิ่นนะ ย่องเมียแต่เศร้าขนาด อยากได้หยังนี่ อยากได้รองเท้าใหม่แม่นบ่
<laughs> นี่อะไรจ้ะ อึ๊บ
โอ้หล่น
โอเคเขาเก็บดอกด้วยพี่น้อง
สติ๊กเอาไปไว้ก่อน
มันซ้อนดอก
หล่นมือ โอ้ ของตอนนี้จัดขึ้นรถเรียบร้อยเลย เหลือแต่เอานี่ไปพักน้ำไปไว้เนาะโอเค
จ้า
แล้วก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เดินทางเลยจ้ะ
ออกเดินทาง
เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเรื่อยๆด้วยจ้ะในทางเนาะ
จ้าออกเดินทางยามเช้า
พี่น้องบอก เจอสถานที่สวยๆก็ถ่ายให้เบิ่งแน่
เก็บเลยจ้ะสติ๊ก นี่
นี่
ลักษณะต้นเพิ่นพี่น้องเพิ่นจะ
ยอดบ่นี่
เพิ่นจะเป็นกอแบบนี้
ยอดบ่นี่ พุ่นนะ ท่วมหัวสติ๊กเลย
<laughs> ดอกงามๆ
นี่
อืมหมากแก่เพิ่นเนาะเป็นฟักแบบนี้พี่น้อง ดี
มาเกะตัวอ่อนเพิ่นนี่ดิมาคิด นี่ยอดอ่อนๆแบบนี้ แซ่บเล็งหาเพื่อที่อยู่กลางๆ
งามแต่ ยอดอ่อนๆคืองามแต่งามว่า
นี่ นี่มาเคน
จ๋า นี่ ข้างในนี่ก็เพียบเลยสติ๊ก โอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้
ดอกหรือยอด
ดอกจ้า
เอาเมื่อรถห้าวเอาเมื่อต้นผู้เฒ่า
<laughs>
พูดเลยสิบยอดสาวยอดบ้านเฮาบ่มีกินได้นี่
บ้านเฮาบ่มีกินด้วยเนาะ
เมื่อฮอดก็ เอาไปคั่นส้มก็ได้อีกนี่
ยอดเพิ่นก็ ใหญ่อีหลีพี่น้อง
อวบ
นี่นะ กี่กี่ยอดเนี่ยห้า ห้าดอก กำก็บ่หุ้มห้าดอกเต็มมือแล้ว นี่ยอด
พอเลยดอกบอกเคนเอายอดพี่
ยอดสวยๆนี่พี่น้อง
นี่ดิ นี่ดินี่ดิ
เต็มกำเลย
ยอด
ยอดเพิ่น
นี่
อืมอ่ะเดี๋ยวเคนช่วยเด็ดยอด
เอายอดเอายอด สติ๊กบ่แน่ใจว่าผู้เฒ่าอยู่บ้านคิดเป็นหรือบ่ ไอ้ ดอกนี่ฮะ
จ้ะ
จะดิได้ยอด
เป็น เฮาพากินเนี่ยแซ่บคือเก่า
นะ
ป๊อดตรงยอดผักบุ้งนี่
กิน กินแบบนี้แบบนี้อะไรน่ะ
จ้า เนาะพี่น้อง พากินเจ้าของกินเป็นเนาะ
เสียงดังเอะเลยสติ๊กก็ได้ <laughs> มันแทงมือ หนาม จักเศร้าบ่เศร้า นกอันนี้ยังห้องอยู่ นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย แม่นบ่
อูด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 เห็นปะ
น้ำแห้งแห้งมีปลากินตัวเนาะ
เห็นปะสติ๊ก
ฮะ
มันห้องเดี๋ยวอูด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 
เหมือนเสียงหมูได้บ่รู้เลย
นกกระปูดห้องแบบนี้นะตอนเช้าๆอะไร
<laughs> อุดอุดอุด
มันจะห้อง ช่วงเช้า
กับสี่โมงเย็น
กับ สี่โมงหรือห้าโมงเย็นตอน ไปหาอยู่หากินแล้วฟังเสียงนกกระปูดร้องเอาพี่น้อง
เออ
ถ้านกกระปูดร้องได้เวลากลับบ้านแล้วมันจะค่ำ
มาเคน
หรือว่ามันจะมืด
มาเคนเข้ามุมเลยดู
จ้า อูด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 
ตั้งหลาย ไปไปเอามุมนี่เหรอพอจ้ะสี่หายอด
เดี๋ยว เดี๋ยวห่อใบตองเนาะ ห่อ
มันต้องห่อใบตองมันจะบ่เหี่ยว
ห่อห่อใบตองแล้วก็ ใส่ เมื่อพี่น้องนี่ดิ ป้าต้องแก่โพด
ฮะ
แบบนี้มันเพิ่งแก่เนาะสติ๊กเนาะเอาไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เจ้ายอด ลองปิแบบนี้พี่น้อง ฟังเสียงความกรอบด้วยพี่น้อง
เก็บมันแล้วออกมาเด้อ
ดอกอ่อนๆจ้า
เวลากลับบ้านต้องขึ้นหาของฝากของต้น เมื่อฝากบ้านเฮาพี่น้องมันบ่มี
ยอดนี้พี่น้อง
แล้วของที่เฮาหาฝากนี่มันก็เป็นของฟรีน้ำเนาะบ่เคน
นานๆเราสิได้กลับที่
อุ้ยสองปีแล้วบ่นี่ปีนึง
หาของ ฝากของต้อนเมื่อน้ำ
สมซื่อ
ได้ของยาของกิน เสียงเหมือนบ่สติ๊ก
ฮะ
นกกระปูดเสียงเหมือนเบาเคนอูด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  นี่พี่น้องงามขนาดเลยครับ ทั้งยอดทั้งดอกดอกก็สวยสวยเพิ่นเพิ่นได้ฝนนำเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า ฝนก่อนหน้าสองสามมือนี่แห้งแห้งตัวที่เราไปจับกบหันเนาะ
จ้า
เคลื่อนฝนน่ะ
เคลื่อนฝนคุ้มเลย
พักก็ได้ ทั้งขึ้นเขียว ทั้งพักทั้งหญ้า หญ้าก็เขียวไวขนาดละบัดนี้
<laughs> ได้ กำใหญ่ๆ
ไปพอแล้ว มันก็กิน ได้บักหลายนึง เดี๋ยวจะเอาหาใบตองกล้วยมาห่อเนาะ
จ้าต้องหาใบตองกล้วยห่อ
พี่น้อง อึ๊บ
หอบใหญ่ขนาดเลย อ๋อพี่น้อง
ทั้งดอกทั้งอันนี้ หลายขนาดเลย ไปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปหาใบตองกล้วยแล้วก็เตรียมของจัดของขึ้นรถแล้วก็เดินทางเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องซอนน้ำบ่
<laughs> นี่ก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
คลิปนี้ถ้าตอบคอมเมนต์ช้าหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะครับเนาะนะครับ <laughs> เพราะว่าจะเป็นช่วงระยะการเดินทางที่บ่าวเคนขับรถหรือสติ๊กนั่งไปในรถอาจจะได้อ่านหรือต่อหรือแค่กดหัวใจเนาะสติ๊กเนาะ
เดินทาง จ้า สติ๊กจะเลือกตอบคอมเมนต์ที่แบบว่าพี่น้องถามบลูอีหลีแต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่พี่น้องให้คำอวยพรเดินทางปลอดภัยสติ๊กก็ขอบคุณไว้นะ
ครับ ที่นี้เลยเนาะ
ที่นี่เลยล่วงหน้าเลยจ้ะ
ขอบคุณมากๆครับที่
จ้า
อวยพรให้บ่าวเคนกับสติ๊กเดินทางปลอดภัย
จ้าเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตอบเนาะ
คอย และก็คอย
กดหัวใจเอาจ้ะ
เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวบ่าวเคนเสมอมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายพี่น้องจะคอยอยู่เคียงข้างบ่าวเคนเสมอขอบคุณมากๆครับ
จ้า ติชม ติชมทุกทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมจ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ